เอาขอเสียงดังๆกับณเดชน์คุกิมิยะอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ โอ้โห นะฮะอันลูกแรกนี่เป็นยังไงครับพี่ชอต
อะไรนะคะ
นั่นแหละนะด้านนู้น
อะไร
ใช่ด้วยเหรอฮะ
ครับ
guest ที่มากกว่า guest
คนนี้ขาดไม่ได้ครับผมนะฮะ เดี๋ยวกลัวบัตรไม่หมดครับผม
อ๋อเหรอ
นะฮะจริงๆก็คือน้องญาญ่านั่นเองนะฮะน้องญาญ่า จริงๆต้องอุบไว้เป็นเซอร์ไพรส์ป่ะ
ไม่อุบแล้วครับคุณพูดแล้ว
ผมพูดแล้วเหรอโอเค
คุณพูดไปแล้วเนี่ย
นะฮะจริงๆน้องก็อุตส่าห์มาให้ก็ขอบคุณน้องญาญ่าก่อนเลยนะครับแล้วก็หวังว่าโชว์นี้เขาก็มีส่วนออกความคิดเห็นด้วยเหมือนกันนะครับผมใน part ของการโชว์ของเขาด้วยก็จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของน้องญาญ่าบนเวทีนะที่ Royal Paragon Hall แน่นอน
ครับโอ้โหน้องญาญ่ามาแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมาแน่ๆยืนยันหน่อยนะเราไปดูภาพยืนยันว่ายาย่าต้องมานะเพราะพี่ณเดชน์พูดแล้ว
สวัสดีค่ะ ยายาอุรัสยานะคะ พบกับย่าได้ในคอนเสิร์ต TheRealNadechConcert นะคะ ครั้งนี้ย่าจะมาเป็น guest ที่มากกว่า guest ค่ะ เพราะจะได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน สิ่งที่คุณเดาไว้น่าจะไม่ถูกค่ะ เพราะว่าครั้งนี้เราจัดเต็มกันมากๆค่ะ ฝากด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะวันที่ 19-20 พฤษภาคมนี้ที่ The Royal Paragon Hall ค่ะ เจอกันค่ะ
โอ้ยชัดเจนว่ามา นี่ขนาด VTR ตาคุณก็ยังหวานใส่กันนะ ผมก็แอบเห็นอยู่ ยาย่าอย่างเงี้ย เป็นไงบ้างของขวัญเขาชอบไหม ของขวัญเขาชอบไหม
ชอบ
รู้ว่าของขวัญอะไรอ่ะ เอาทำไมรู้อ่ะเขาให้กันส่วนตัวไม่ใช่เหรอ อะไรนะ เป็นมุดอยู่ใต้เตียง แหม นะโอเคเอาล่ะเพราะฉะนั้นเรายืนยันว่ามาแน่ๆแต่ว่าจะมาใน part ไหนนั้นก็เซอร์ไพรส์อีก
ครับผม
แล้ว
รับรอง
ก็ไม่ใช่น้องยายาคนเดียวด้วย
ครับ
ค่ะยังมีแขกรับเชิญอีกหลายๆคน
อีกแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห จะมาทางไหนยังไงพอจะแย้มๆเลยไหมพี่ชอต
มันมาหลายทาง
ถ้างั้นผมแอบเดาทาง
มาหลายทางเลย
20 พฤษภาคมนี้นะครับผมจะเป็นอะไรที่ น่าจะถูกใจประทับใจแล้วก็อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มมีความสนุกมีความตื่นเต้นมีความเซอร์ไพรส์นะฮะมีความตะลึงนะฮะในคอนเสิร์ตนี้แล้วก็อยากให้ทุกคน ไปเป็นร่วมไปเป็นส่วนหนึ่งกันใน ค่ำคืนนะครับผมทั้ง2วันนะครับผม อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้ร่วมทำบุญด้วยนะครับผมบางคนอาจจะไม่ได้ชอบผมหรือว่าไม่อยากไปแต่ว่าอยากทำบุญอันนี้ก็ซื้อตั๋วไว้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าได้ช่วยมูลนิธิด้วยนะฮะ
โอ้โห มีเหรอใครไม่ชอบคุณเนี่ย
แล้วก็เอาตั๋วไปแจกให้กับลูกหลานเอาไปดูไปเธออยากไปดูก็ไปดูเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ
โอ้ย
ผมว่าอยากให้มากันเยอะๆครับอยากให้มากันเยอะๆนะครับผมถ้าใครทุนไม่พอนะครับผมบอกผมได้นะครับผมจะไปยืมแม่ผมให้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะครับผมอยากให้ทุกคนสนุกด้วยกันอยากให้ไปเป็นร่วมเป็นประสบการณ์หนึ่งด้วยกันนะครับผมแล้วก็รับรองว่าทั้ง guest ว่าจะเป็นน้องญาญ่าหรือว่า guest ที่กำลังจะมาแต่ว่าขออุบไปก่อนเป็นความลับไปก่อนเนี่ยรับรองว่าทุกคนจะต้อง ประทับใจแน่นอนนะครับ
ครับเต็มที่แน่ๆนะฮะเอาปรบมือได้ครับปรบมือเตรียมปรบมือเลย
ครับ
อันนี้เป็นความในใจที่บอกทุกคนเนาะ
ครับ
ถ้าสมมติว่ามีความในใจอะไรบางอย่างก่อนขึ้นเวทีคอนเสิร์ตแล้วบอกยาย่าผ่านตรงนี้อะไรเงี้ย สักประโยคนึงอะไรเงี้ยไม่รู้ผมก็ลองถามดู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปบอกกันเองได้
นี่แหละแค่นี้ทุกคนก็ happy แล้ว ดังนั้นนะฮะมีอะไรบอกน้องๆแฟนคลับที่เขาถือป้ายไฟยักษ์ของคุณด้วยไหม
ขอบคุณมากครับนะครับสำหรับแฟนคลับที่ถือป้ายนะครับอันนั้นเป็นการลดเซลลูไลท์ใต้วงแขนได้ดีมากๆนะครับผมก็ ขอบคุณมากๆเลยครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในคอนเสิร์ตครับ
ก็อย่าลืมเอาป้ายนี้ไปด้วยนะ
ครับ
เอาไปด้วยนะ
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับเรียกอะไรฮะณเดชน์ คุกิมิยะ
วันละนิดคิดตอนที่ยังมีสิ่งชิดวันละนิดก็พอ I said shit 100% rich ไม่ต้องคิดชีวิตเลือดเธอไม่ต้องนั่งรอ I said ต้องพยายามทักไลน์พรรณนามากมาย จะ ลอย ล่องไปในอวกาศมีแต่เธอมีแต่เธอเธอไม่ต้องกลัวฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอันตรายมีแต่เธอมีแต่เธอเธอไม่ต้องกลัว จบก็ไม่มีทางต้องบอกเปิดแค่นี้แล้วต้องบอกเลยแค่ไม่ได้คิดมาก่อนเคยเป็นมายังไงแต่พระเอกก็ไม่ได้พิเศษเสมอไปแสนดีเลิศล้นที่เข้าใจความไว้ใดๆไม่หรอก Hey I don't wanna take your time เธอตัวอีกแล้วหลงรักเธอจนเลยละลาย Baby girl I'm gonna let you fly พร้อมกัน พร้อมกัน มีแต่เธอมีแต่เธอเธอไม่ต้องกลัวฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอันตรายมีแต่เธอ ขอบคุณทุกคนมากอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเจอกันแน่นอนนะ 19 20 พฤษภาคมนี้นะครับ ยังไงฝากด้วยนะพี่สื่อมวลชน ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะครับพี่สปอนเซอร์นะครับผม ขอบคุณทีมงานเชนนะฮะ ขอบคุณครับ
The Real Nadech Concert Change Jobless ขอขอบคุณกรุงไทย
บ๊ายบายผู้ชาย